รู้ว่าจะได้เล่นตอนแรกนึก
อืม เป็นไดโนเสาร์นะ
ว่าจะเป็นแค่ เอ็ม วีครับผมตอนที่ถาม
หึ
ไดโนเสาร์
อันนี้กดแล้วเหรอ
แล้วก็พอถามไปถามมารู้ว่าเป็นเพลง
เอาไม่รู้ตัวกดแล้วเหรอ
คือยิ่งชอบเข้าไปใหญ่เลยครับ
น่ารักเลย คนมาชาตินะ
แจ้งวัฒนะคิดถึงระยองมากครับ
เรามีสายจากทางบ้านด้วย เรามีสายจากทางบ้านที่จะมาร่วมสนุกกับเราในวันนี้ ขอเสียงปรบมือต้อนรับจิมมี่ จิมมี่ import for ระยองใช่ไหมลูก
ตอนนี้เห็นทุกคนนั่งกันสี่คนอย่างนั้นแล้วเรา แล้วเราอยู่ตรงนี้คนเดียว
<laughs> ไม่เหงานะโอเอ นะโอเอโอเอโอเออะ
โอ้ครับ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 ขอขอบคุณครับขอบคุณครับ
เออนะทุกคนก็คิดถึงอยู่เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างทางโน้นสบายดีนะลูกนะ
ผมสบายดีฮะแล้วนี่เราพูดกันเหมือนว่าจริงๆแล้วเราเพิ่งเจอกันครั้งแรกเนาะใช่ไหม แล้วใช่ไหมแล้วเราเราสวัสดีแล้วเดี๋ยวเราสวัสดีกันใหม่ก่อนเนาะ
<laughs> แรงมากเด็กคนนี้
สวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับ
นะอ่ะ ครับอ่ะทักทายทางบ้านตอนนี้คอมเมนต์ก็มากันรัวๆนะกดหัวใจกันมารัวๆนะจ๊ะอ่ะพี่ทอมมี่เล่นเรื่องเรื่องอะไรบ้างลูกของพี่ทอมมี่
ครับของทอมนะครับเล่นเรื่องมีปัญหาปรึกษาดาวนะครับผม
อ่า
พี่ Serious Bacon นะครับเป็นคนร้องนะฮะ
ซึ่งเพลงเพอมาก
ใช่ครับส่วน
เพลงเพอมาก
คือผมอะต้องพูดก่อนว่าตอนระหว่างถ่ายทำใช่ไหมผมมีโอกาสได้ฟังกับจิมมี่ก่อน
อ่า
ก่อนคนอื่นเลยอะไรเงี้ย
ก็คือเราเราต้องฟังเพื่อเพื่อ inspiration เรื่องราวเกิดขึ้นด้วยถูกไหมอ่า
ใช่ครับก็คือแบบคุยกับจิมมี่แล้วแบบโอ้โหเพลงดีมากเลยแบบเออโชคดีมากที่ได้แบบได้มาเล่น
แต่เพลงดีจริง
เล่นเป็นแบบมินิซีรีส์ตรงนี้
อืม
อืมนะครับอ่ะพี่พี่จี
อืม
คุยกับเขาว่าไม่ใช่
อย่าพูด
จิมมี่เป็นไงบ้างจิมมี่รู้สึกไงบ้างตอนตอนที่ได้มาเล่นเป็นได้รับเลือกเป็นเป็นพระเอกเล่นเรื่องราว เอ็ม วี เพลงนี้
เอาจริงๆคือ
ในมินิซีรีส์เรื่องนี้
ตอนที่ตอนที่เขาติดต่อมาใช่ไหมผมถูกใจตั้งแต่ตั้งแต่ที่เห็นว่าได้ ได้วง Serious Bacon มาเป็นแบบว่าเราเราได้เราได้เป็นส่วนหนึ่งของวง Serious Bacon นะครับเพราะว่าผมเป็นคนที่ชอบ
อ่า
เป็นคนที่ชอบวง Serious Bacon อยู่แล้วแล้วเห็นปุ๊บคือแบบโอ้โหเอาเลย คือแบบเอาตกลงทันทีตอนตอนที่เห็น
แต่คือไม่คิดอะไรแล้วคือถูกใจนักร้องอยู่แล้วด้วยก็เลยตบปากรับคำไปเลย
ใช่ ใช่แล้วเรายิ่งเรายิ่งเรามารู้ว่าจริงๆแล้วมันตอนแรกอะเรานึกว่าเป็นงาน เอ็ม วี ด้วยซ้ำแต่ว่าคราวนี้พอมันรู้ว่าเฮ้ยโอ้โหมันคือเหมือนการ collab แบบอเวนเจอร์อะมันคือแบบเอาคนนู้นมาทำอันนี้เอาคนนี้มาทำอันนั้น
จริง
เอาเพลงเอานิยายเอานักเขียนเอาอะไรมาโอ้โหก็เลยแบบสุดยอดสุดยอดนะครับการที่แบบว่าได้มาเป็นส่วนหนึ่งของ
ใช่ใช่ เรียกว่าเป็นเป็น big project จริงๆอ่าใช่ใช่
ใช่โปรเจกต์นี้คือดีมากครับอืม
อ่ะมินิซีรีส์เนี่ยได้รับการตอบรับที่ดีมากๆเลยในมุมมองของเด็กๆทั้งสามคนมีมีความรู้สึกไงบ้างกับเรื่องของ feedback ของเรื่องมินิซีรีส์อ่ะพี่ทอมก่อน
อ๋อของทอมนะครับจริงๆคือดีใจมากครับคือส่อง Twitter ส่องอะไรต่างๆแล้วก็แบบว่า พอพอได้ปล่อยแบบมินิซีรีส์ออกไปอย่างเงี้ยแบบผลตอบรับค่อนข้างดีเลยครับคนแฟนคลับคือแบบ tag story มาแบบเต็มเลยแล้วแบบอินมากกับแม่กับไนท์อะไรเงี้ยแบบ
ซึ่งจริงมันน่ารักมากเลยเนาะ
คือมีหลายๆคนเขาบอกว่าแบบอยากให้มีภาคต่อเลยอ่ะหรืออะไรแบบมัน
แบบขอยาวๆได้ไหมขอแบบยาวกว่านี้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ขอยาวๆได้ไหมคือ ใช่ครับคือแบบเราก็ happy มากๆกับการที่แบบ feedback กลับมาแบบนี้อะไรเงี้ยเราก็แบบเป็นในฐานะเป็นนักแสดงอะไรเงี้ยเราก็แบบเออใจชื้นแบบมีคนชอบอะไรเงี้ย
เออ เนาะมาอ่ะพี่จิมพี่จิม
ครับ
พี่จิมเล่า character ของพี่จิมหน่อยของพี่จิมเป็นเป็นเรื่องราวเป็นยังไงบ้าง character พี่จิม
เรื่องราวของผมนี่ผมจะรับบทเป็นเด็กหนุ่มม หก คนหนึ่งนะครับที่ชื่อว่าไนท์อาศัยอยู่ที่กรุงเทพเอาเอาชื่อซอยได้ไหมฮะ
อ่า ได้ ขายของให้สุดลูก
อ๋อ
มันไม่มีลงรายละเอียดอะไรขนาดนั้นนะ
ไม่มี รอรอรอคนเบรกอยู่โอ้โห ก็เป็นแค่เด็กคนหนึ่งแล้วคิดสภาพว่าเหมือนแบบอยู่ๆไปโรงเรียนแล้วมีอาจารย์บอกว่าให้ไปส่งจดหมายหาเพื่อนคนหนึ่งอะไรเงี้ยเออเราก็
อ่า
เราก็จัดการส่งไปโดยที่เราไม่ได้คิดอะไรเลยอะวันวันหนึ่งเราก็แค่เป็นเด็กคนหนึ่งที่เตะบอลฟังเพลงอ่านการ์ตูน อะไรเงี้ยครับเนื่องอยู่เราก็ต้องเหมือนส่งจดหมายแล้วก็มีเรื่องที่แบบว่าเหมือนได้เพื่อนมาใหม่คนนึงแล้วเราก็แลกเปลี่ยนคุยกัน
อ่า
จนเราคุยกันไปเรื่อยๆเอ๊ะมันยังไงนะมันยังไงนะอย่างเงี้ยฮะ
อ่ามันแอบเอ๊ะเอ๊ะยังไงนะมันพูดกันเราแปลกๆนะ
เออ มัน
เอ๊ะคิดอะไรหรือเปล่านะ
แปลกๆนะ เออ
อยากจะรู้ว่าเผลอหรือตั้งใจ
เออ
อันนี้ของผม airtime ผม
อันนี้ทำผมไม่เอา
แล้วได้ข่าวว่าอย่างที่อย่างที่เรื่องราวที่บอกไปพี่ทอมเรื่องเป็นยุคเก้าสิบ
ครับ ใช่ครับ
หนูเกิดทันเหรอลูก
โอ้ของทอมเนี่ยจริงๆแบบว่า มันคือตอนตอนปลายแล้วอะพี่เหมือนกับเป็นช่วงคาบเกี่ยวครับ
อ่า
คือจริงๆอะคุณอาทอมก็จะประมาณเก้าสิบแหละทอมว่า
อืม
แล้วก็ในตอนนั้นของทอมอะยังเป็นเด็กอยู่ถ้าถ้าในยุคเก้าสิบนะครับก็ยังพอได้สามารถแบบเห็นเทปเห็นอะไรบ้างวิธีการอัดเทปหรืออะไร
ก็คือมีมีความทรงจำเล็กๆน้อยๆแหละอ่า
ใช่ครับ ยังมีแบบทันเพจเจอร์หรืออะไรอย่างเงี้ยอยู่นะใช่
อ๋อก็คือหมายถึงว่าเห็นเห็นคุณอาเล่นอยู่
ใช่ครับ
ก็คือยังยังเข้าใจบริบทของความความเก้าสิบนั้น
ใช่ฮะ อ่า
แล้วเป็นไงบ้างพอได้ลองไปสัมผัสกับกลิ่นอายความเก้าสิบมันมันมีมนต์เสน่ห์ยังไงบ้าง
ผมว่ามันมันดีนะแบบว่ายุคเก้าสิบนี้มัน เขาเรียกอะไรอะทุกคนแบบมันปราณีตไปหมดอะการจะจีบใครสักคนหรือว่าการจะเขียนจดหมายหาใครอย่างเงี้ยครับมันคือ
อืม
เหมือนเวลาเราเขียนเราเราตั้งใจมากๆกับการจะสื่อสารข้อความอะไรบางอย่างเพื่อที่จะส่งไปหาเขาอะไรเงี้ยเหมือนกับถ้าสมมติเขียนแล้วมันยังไม่ดีแล้วก็ขยำแล้วเขียนใหม่อะไรเงี้ยเพื่อแบบให้มันได้ข้อความที่ดีที่สุดแล้วก็ส่งไปซึ่งมันแบบปัจจุบันอะมันฉาบฉวยมากๆพี่แค่แบบโทรหากันหรือว่า
อืม อืม อืม
call ไลน์หรือว่าอะไรทักไลน์หากันมันก็ถึงกันแล้วอะไรเงี้ย ผมรู้สึกว่ามันมีเสน่ห์ตรงที่
อืม
คนเรามันจะใส่ใส่ใจรายละเอียดกันมากกว่าแล้วก็จะอดทนกันมีความอดทนมากกว่านี้ครับ
อืม อ่ะ เอางี้ concept concept ของพี่ทอมก็คือว่า ทำท่าส่งไปหาคนระยองด้วยความคิดถึงเออ เฮ้ยเราจับคู่เลยได้ไหมอย่างนี้เลยได้ไหม ไปพี่จิมพี่จิม
ครับ
ทำท่าเหมือนกันทำท่าหนุ่มระยองคิดถึงคนกรุงเทพหน่อยเออ
ได้
ได้ได้มา โอเคหนึ่งสองสามค้างไว้ ค้างไว้ก่อนค้างไว้ก่อนแคปแคปแคปเอออ่ะขออีกหนึ่งท่าหนึ่งสองสาม เออแคปแคปค้างไว้ลูก อ่ะถ้าถ้าให้เป็นถ้าเป็นอิงตาม character ทำได้ไหมเนี่ยสองคนเนี้ย
ติดตาม
แบบเป็นเป็น
Character
character
frame แบบนี้ทำได้ไหม สามารถไหม
โอ้โหเดี๋ยวก่อนนะ
สามารถอยู่แล้ว
สามารถอยู่แล้วสามารถอยู่แล้ว
สามารถอยู่แล้ว professional
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ฮะ
เอาของ เออนี่แหละเรามันจิตวิญญาณนักแสดงว่ะ
โห ได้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 
เออ
ผมทำไงอ่ะ
โอเค โอเคนะถ้าพร้อมแล้วขอหนึ่งท่าท่าเดียวพอหนึ่งสองสาม
ได้ไหมนี่แหละคือไนท์ครับ
ได้
นี่แหละคือไนท์เลยรู้ไหมไนท์คือใคร
ตอนไหนคือหน้าอย่างนี้เลยใช่ไหม
อืม
ไนท์คือจิมมี่นี่แหละครับ
ขออีกรอบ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 โอเคนะจิมมี่นะ
ครับ
หนึ่งสองสาม เออ เอาปรบมือให้เด็กๆหน่อยน่ารักมากนะฮะ
ครับ
ลงทุนมากเลยลูกชายฉัน
เดินออกมาเลยอ่ะ
อ่ะนะฮะ พอเล่าเบื้องหลังในการทำงานสักนิดนึงละกันเข้าในในตอนที่ถ่ายทำเป็นไงบ้าง
ครับ ก็ตอนถ่ายทำจริงๆคือ ผมต้องพูดก่อนผมแบบเจอพี่พี่กบเนี่ยครั้งแรกเลยครับที่แบบว่าได้ร่วมงานกันอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งตอนแรกๆเราก็เกรงมากๆเพราะแบบ เหมือนกับเราไม่เคยทำงานกับพี่เขามาก่อน
อือหือ
แต่พอได้เข้าไปร่วมงานแล้วเนี่ยผมรู้สึกแบบโหพี่กบใจดีมากแล้วเป็นคนที่แบบว่า
อืม
เหมือน เหมือนพูดอะไรแล้วเข้าใจอะฮะ
อือหือ
พูดสื่อสารหรือพยายามแบบต้องการให้เราแบบเป็นมูดแบบไหนหรืออะไรเงี้ยเขาเขาพูดสื่อสารได้ค่อนข้างเข้าใจเลยแล้วก็ทำให้เราแบบสบายและชิลกับการเล่นมากๆเลยครับ
อืม อืม
ใช่
พี่จิมพี่จิมเป็นไงบ้างประสบการณ์ในกองถ่ายเป็นไงบ้างลูก
ครับ โหต้องเป็นเป็นกองถ่ายที่แบบ ทุกคนใจดีหมดเลยนะฮะคือแบบ
ใช่ใช่
เป็นเป็นทุกคนแบบใจดีใจดีกับ
ครับ
Jimmy Tommy กันหมดเลยแล้วก็ แล้วก็อย่างที่พี่ทอมมี่บอกคือเป็นผู้เขาเป็นพี่กบเนี่ยจะเป็นผู้กำกับที่เหมือนเขารู้ว่าเขาต้องการอะไรแบบว่าชัดเจนมาก แล้วเวลาเขาอยากจะให้เราทำอะไรเขาก็จะบอกมาเลยแล้วเราก็จะเข้าใจโดยอัตโนมัติตรงนั้นเลยครับเหมือนแบบ
อืม อืม
วันนั้นแบบการถ่ายทำก็ค่อนข้างราบรื่นดีครับผม
อืมถึงพี่ทอมมากนะฮะเรื่องของพี่ทอมอย่างที่บอกว่ามันเป็นเรื่องราวของปี
ครับ
เก้าสิบ ย้อนกลับไปในยุค
ฮะ
เก้าสิบได้มีการศึกษาหาข้อมูลยังไงบ้าง
ครับผม ศึกษาหาข้อมูลนะครับจริงๆก็ เหมือนทอมชอบทอมเป็นคนชอบแบบ
เมื่อกี้ผมไม่เป็นไรครับท่านผู้ชมเมื่อกี้มีฮาตอริค่ะ
ผมโดนแบบนินจาดึงดึงกระแสจิตไป โอเคก็เหมือนทอมเป็นคนชอบแบบถามเรื่องเก่าๆของคุณย่าหรือของอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วฮะก็
อ่ะ อืม
ก็จะถามแบบพวกผู้ใหญ่หรือว่าเรามาหาแบบ เหมือนว่าคุณย่าผมใช่ไหมเขาจะ เขาจะชอบพูดเล่นกับผมอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเหมือนวิธีการชมอ่ะเขาพยายามที่จะวัยรุ่นมากๆอ่ะ
อ่า อ่า
แล้วก็เหมือนเขามาเห็นผมในรูปรูปหนึ่งแล้วเขาก็พิมพ์มาว่าโหจ๊าบจังเลยอะไรเงี้ย
อ่า จ้าบจังเลย
<laughs> แล้วคือ
แต่ฉันเกิดทันนะคำว่าจ้าบ้าเออ
มันคือเออมันคือแบบจ๊าบจังเลยอะไรเงี้ยแล้วผมก็เออแบบตลกย่าตรงที่แบบเขาพยายามที่มันจะวัยรุ่นอ่ะแต่คือแบบในวัยรุ่นในตอนนั้นของเขาคือมันแบบจะบอกว่าเท่หรืออะไรแต่คือพูดคำว่าจ๊าบอะไรเงี้ย
อ่า จริงมันก็มันก็เป็นเสน่ห์แหละนะ
เออใช่ผมก็เลยแบบเออได้ข้อตรงนี้มา
แต่ว่าต้องต้องต้องบอกว่าในยุคนั้นน่ะมันไม่ได้มีการเข้าถึงเรื่องของอินเทอร์เน็ตหรือว่าเรื่องของโซเชียลอะไรได้ได้รวดเร็วเท่ากับยุคนี้
ครับ ครับ
ถ้าสมมติว่า อ่าทอมมี่ต้องเข้าไปอยู่ในยุคที่ไม่มีอินเทอร์เน็ต
อ่าฮะ
เราจะมีวิธีการหาความความสุขความสนุกใส่ตัวยังไง
ถ้ายุคที่แบบไม่มีอินเทอร์เน็ตอะครับจริงๆก็คงแบบหากันเล่นพื้นบ้านปกติว่าไม่ไม่ไม่แบบเหมือนกับหาอะไรเล่นเนี่ยแบบลูกดีดลูกแก้วหรือปั่นจักรยานหรืออะไรอย่างเงี้ยง่ายๆเล่นว่าวหรืออะไรเงี้ยที่แบบง่ายๆใช่
การเล่นพื้นบ้าน อะไรอย่างนั้น อ่า เออ คือเป็นกิจกรรมแบบพื้นบ้าน
ใช่ครับ
อ่ะพออันนี้ขอลงลึกอีกนิดนึง เรื่องราวของตัวละคร
ครับ
พี่ทอมพอได้ลองไปลงเป็นตัวละครอ่ะมันมีมันมีความรู้สึกกับตัวละครนี้ยังไงบ้าง
ฮะ ก็ความรู้สึกสำหรับตัวละคร เมฆนะครับจริงๆผมรู้สึกว่าเขาเป็นคนซื่อๆคนหนึ่งอะเป็นคนแบบจริงใจซื่อแล้วก็ แล้วก็แบบ เหมือนแบบว่าเหงาแอบเหงาเหงาวะ
อืมอืม
นิดนึงอ่ะมันเหมือนแบบ ในพื้นที่หรือว่า ละแวกบริเวณบ้านเขาอะไรเงี้ยเขาเป็นคนที่แบบ เขาดูแบบว่าเหงาอ่ะดูแบบเหมือนเออโหยหาเพื่อนสักคนหนึ่งใช่แล้วพอแบบ
ก็คือโหยหาโหยหาเพื่อนสักคนหนึ่ง อืม
เขียนจดหมายไปแล้วเนี่ยแล้วไนท์ตอบกลับมาแล้วแบบมันเหมือนเขาได้ connect กับความรู้สึกอะไรสักอย่างแล้วมันแบบ
อืม
พอได้เริ่มคุยเริ่มแบบเริ่มศึกษาเริ่มอะไรเงี้ยมัน
อืม
มันเลยทำให้แบบมีสิ่งอะไรสักอย่างมาเติมเต็มเขาทำให้เขาแบบอยาก
อืม
อยากคุยอยากทำความรู้จักเพิ่มมากขึ้นเพราะเขาแบบเพื่อนน่าจะน้อยหรืออะไรเงี้ยฮะ
อืม อ่ะพี่ไนท์พี่ไนท์
อืม ครับผม
พี่ไนท์คะอ่ะพอความรู้สึกของพี่ไนท์พอพอเราได้ไปสัมผัสตัวละครของไนท์จิมมี่รู้สึกไงกับตัวละครนี้บ้าง
โห จริงๆแล้วไอ้ตัวละครไนท์เนี่ยผมรู้สึกว่าเหมือนมันแบบคล้ายๆตัวผมเองมากเลยอะในตอนเด็กๆอะ ในความที่แบบ
ยังไงลูก
มันเป็นในความที่แบบว่าเหมือนเป็นเด็กเป็นเด็กธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งอะที่แบบไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เป็นคนที่คิดอะไรเยอะอะครับเป็นแบบ คนที่ทำอะไรคิดจะทำอะไรก็ทำอะไรเงี้ยครับแล้วพอมัน เป็นแบบเด็กห้าวๆคนหนึ่งแล้วพอมันไปอยู่กับไอ้เจ้าเด็กแบบเมฆอะ ที่แบบว่าเหมือนเหมือนค่อนข้างจะต่างกันสุดขั้วนิดนึงนะในด้านความแบบ
อืม
personality อ่ะโอ้โหแล้วเห็นอย่างนี้ปุ๊บเรารู้สึกว่าเคมีมันน่าจะเข้ากันมากเลยอ่ะเราผมแล้วเราเราผมรู้สึกว่า
อืม แล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยคนที่ไหนเนี่ยฮะ
เฮ้ย
คนบ้านไหนเนี่ยฮะถ้าคนระยองจริงหรือเปล่าสำเนียงเธอไม่ใช่เลยนะจิมมี่ มันอย่างไรวะเนี่ยมันอย่างไรลูก
ไม่ มัน
ผมว่ากล่าว
ก่อนก่อนหน้าที่ไนท์จะเข้าไปกรุงเทพอะฮะไนท์เป็นคนสุพรรณครับผม เกิดสุพรรณ
ตายแล้ว
ในคนสุพรรณครับผมแล้วก็เข้าไปแล้วไปกรุงเทพแล้วคราวนี้เนี่ยแล้วพอไปเจอเมฆเนี่ยแล้วผมรู้สึกว่าไอตัวละครสองตัวเนี้ยมันดูเข้ากันเข้ากันเคมีอ่ะผมรู้สึกว่าอยากจะให้มันมาเป็นหนังแบบเป็นหนังภาคต่อสักแบบสักสองชั่วโมงมากเลยอ่ะไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันวอนผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะครับผมพูดเฉย
เป็นแบบซีรีส์ยาวเลยถูกไหม เออ
อ่าอะไรนะเมื่อกี้ไม่ได้ยิน
อ่ะ พี่ทองพี่ทอง
ครับ
เป่าไม่ได้ติดแมสครับ
อ่าโอเคอ่ะ
อ่า Mii2Rhythm นะครับผม อยากถามว่าระหว่างไนท์กับจิมมี่ใครข้างรักทอมมี่เอ้ย
ๆเฮ้ย
เมฆมากกว่ากันครับ
เอออ่ะแต่อันนี้พี่จิมมี่ต้องตอบอ่ะระหว่างไนท์กับจิม
อ่า
ครับ
มี่
ก็
ฟังมาเนี่ย
ฟังอยู่ฟังอยู่พี่ฮัลโหลฮัลโหลได้ยินไหมครับ
ได้ยิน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 
ให้ผมทวนให้ให้ผมทวนไหมให้ผมทวนไหม
ฮัลโหลที่ได้ยินไหมครับที่นั่นที่ไหนใช่ที่รักหรือเปล่า
เอ้ยยังไงวะเฮ้ย
อืม
เฮ้ย
ให้ผมทวนคำถามหรือเปล่า อ่า
เนี่ยแกไม่ได้กลับระยองเลยอ่ะถ้าแกอยู่ตรงนี้นะคือได้ซีนแล้วนึกออกป่ะ แกไม่ได้กลับระยองเลยอ่ะเนี่ย เอาเป็นไงอ่ะพี่จิมไหนตอบหน่อยดิว่าระหว่างไนท์กับพี่จิมใครข้างรักทอมมี่มากกว่ากันเอ้ยเมฆ
ฮะ ข้างรักเมฆใช่ไหม
เอออ่ะ
โอ้โหถ้าถ้าอย่างนี้ก็ก็ต้องเป็นไนท์อยู่แล้วครับ
อ่
อ่า
โอ้โหในการแบบ
า
spoil นิดนึงได้ไหมในการแบบแอบ
ได้ได้ได้
แอบแอบแบบแอบแบบคุย
ได้
ใช้ใช้เวลาในการที่แบบคิดสภาพตอนยุค เก้าสิบ นะแบบว่าเรื่องนี้ผมชอบตรงที่ว่ามันแบบมันมีความยุค เก้าสิบ ตรงที่มันมีโทรศัพท์บ้านเนี่ยนะครับเพราะมันเป็นสิ่งเดียวที่ผมทันในตอนนั้นเออแบบว่าต้องแย่ง
อ๋อ เออเออเออนึกออกนึกออก
ต้องแย่งคุยโทรศัพท์กับคนในบ้านอะไรเงี้ยเออแล้วเราคือแบบก็ต้องคุยกลางบ้านอย่างเงี้ยกับคนที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยคนเนี้ยมันไม่น่าใช่เพื่อนแล้วแต่เราก็ต้องคุยให้เปิดให้โลกรู้ว่าเฮ้ยเนี่ยเรากำลังคุยกับคนคนนั้นอยู่นะโดยที่แบบมีพ่อมีแม่มีพี่เรานั่งอยู่อย่างเงี้ย เออผมว่าไอ้ไนท์เนี่ยแหละคลั่งรักสุดแล้ว
เออ เออนะอ่ะโอเคมีไหม
มีอุปสรรคด้วยนะครับ
อ่า
อะไรนะ
คนที่บ้านนี่
แต่ถ้าข้างรักพี่ทอมจะเป็นจิมมี่โอ้ยตายเออ
โถ
อะไรจะชงขนาดนั้นอ่ะนี่เป็นบาริสต้าปะเนี่ยชงเก่งเก่งอามาต่อมา
ชงเก่ง
ของผมใช่ไหมครับ
อ่า
ชื่อ Twitter นะครับชื่อทอมมี่นะครับทอมมี่เอส
อ้าว
ทอมมี่เอส
เฮ้ยแกแอบเล่นเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ยเฮ้ยแอบถามมะเนี่ย
ถ้าไนท์ไปเชียงใหม่แม่จะพาหนุ่มกรุงเทพซ้อนท้ายรถเครื่องไปเที่ยวไหนบ้างจ๊ะ
อ่า
อ่า เชียงใหม่เหรอแล้วผมจำสถานที่ไม่ค่อยได้เลย
โอเค
รู้เลย รู้เลย ไปนี่
ขึ้นดอยไหม
อ่า
จริง
ดอยอินทนนท์มันอยู่ไหนนะพี่
ไม่ถูกถูกแล้วถูกแล้วอยู่เชียงใหม่ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว
ถูกไหม ผมคงพาไปดูดาวอ่ะจริงๆเคยไปเคยไปแต่เอาจริงๆว่านิสัยทอมอ่ะไม่ว่าจะไปที่ไหนก็ตามแต่ผมไม่เคยจำสถานที่อะไรได้เลย
เอางี้ใครใครไปเชียงใหม่ก่อนไหมอ่ะ
จำได้จำได้จำได้
แต่อ่ะแต่ว่าแต่ว่าเรียกว่าตอนที่ไปเชียงใหม่จำจำ
ครับ
moment ของสถานที่ที่เราชอบเป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อยสถานที่นั้น
เออสถานที่ที่ผมชอบเนี่ยอ๋อแม่กำปองใช่ปะ
อ่
อ๋อ
แม่กำปอง
า
แม่กระปองผมเคยไป
ก็ใช่ ก็คือตอนที่ผมไปนอนที่นั่นอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่ามันได้ยินเสียงน้ำตกแล้วก็บรรยากาศมันเย็นมาก แล้วก็ได้ยินเสียงแบบธรรมชาติมากๆมีความรู้สึกว่าแบบมีความสุขกับตรงนั้นแล้วคือไปคาเฟ่ตรงนั้นใช่ปะถ้าไปดูในช่วงแบบ
อืม
ตอนเย็นๆโพเพโพเพหน่อยอะมันจะเห็นเป็นแบบ
อ่า
ปิด
ปิดใช่ <laughs> มันจะเห็นเป็นแบบผีตาผ้าอ้อมอะไรเงี้ยฮะแล้วมันคือ
อ๋อก็คือเป็น magic hour อ่าสีสวยสีสวย
ใช่ ใช่ครับแล้วมันสวยมาก
คืออะไรอะเจมส์
ๆอะไรอ่ะ
จะเป็นอะไร เดี๋ยวเรามาอ่านคำถามจากทางบ้านกันก่อนดีกว่านะครับอามาน้องเบรมอ่ะเดี๋ยว
ผมเนี่ย
ให้พี่ทอมช่วยถามละกันเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ทอมเล่นแบบนี้นะโอเค
ครับ โอเคครับ
คำถามที่หนึ่งครับจากคุณอะไรเราอ่านชื่อได้ไหมเนี่ยชิกกี้
ชิคกี้มีทูครับ
อ่า
จากคุณชิคกี้มีทูนะครับผมถ้า Jimmy Tommy พับดาวครบ หนึ่งพัน ดวงอยากอธิษฐานอะไรดีคะ
อ่าพี่ทอมตอบก่อนถ้างั้น
หนึ่งพัน ดวงอะครับขอให้
ใช่
อธิษฐานอะไรก็ได้อย่างนี้หรอ
อ่า
ขอให้ พ่อแม่ปู่ย่ากับอยู่กับเราไปตลอดชีวิตเลยอ่า
อ๋อ อ่ะพี่เจมส์พี่เจมส์
อันนี้เวอร์ไปปะอันนี้พลังวิเศษปะ
พี่เจมส์คำถามน้องอ่ะพี่ทอมถามไปรอบหนึ่ง
ทำพิเศษ
ครับ ถ้า Jimmy Tommy พับดาวครบ หนึ่งพัน ดวงอยากอธิษฐานอะไรดีคะ
อ่า พี่จิมอยากอธิษฐานอะไรโลกพับดาวครบหนึ่งพันดวง
อยากจะให้เราสามารถแบบ เหมือนเราเหมือนเราสามารถไปอยู่กับคนที่เรารักได้เดี๋ยวนั้นเลยอ่ะเพราะเรารู้สึกว่าการการที่เราอยู่ห่างกันระยะทางแบบว่าอยู่ห่างกันกับคนรักเนี่ยมันดูมันดูแบบว่า มันดูเหงาอ่ะมันดูแบบเราเอื้อมไม่ถึงเขาอ่ะมันเลยมันเลยเราทำให้เราต้องแบบว่ามีปัญหาปรึกษาดาวอะครับเหมือนเราต้องแบบฝากให้ดาวฟ้า
เออ
โปรดช่วยฉันหน่อยนะอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าเกิดว่าเราแบบคิดปุ๊บแล้วเราได้ไปอยู่ข้างเขาคนที่เรารักเลยก็น่าจะดีเหมือนกันครับ
เออ
อืม
จิมมี่จิมมี่ มีปัญหาปรึกษาดาวโทรเบอร์อะไรครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่ใช่ขายของ
อ๋อไม่ใช่นะ
คิดไม่ทันคิดไม่ทันคิดไม่ทันแจ๊ค
อะไร ไม่ใช่พี่อ้อยพี่ชอต
พี่ทอมบ้างอยากจะบอกอะไรถึงอันนี้เป็นน้องคุณใช่ไหม
ครับ ใช่ครับจิมมี่น้องครับ
อ่ะ ฝากถึงน้องชายหัวแก้วหัวแหวนคนนี้บ้าง
ครับก็ ดูแลสุข
มันขำว่ะมันขำว่ะ
มันคือคนละคำถามใช่ไหมโอเค ก็ฝากถึงจิมมี่นะครับผมก็จริงๆผมคิดถึงคุณมากนะคืออยากให้แบบว่ารีบๆฉีดวัคซีนแล้วขึ้นมาครับ แล้วอยากแบบว่า อยากทำงานร่วมด้วยแล้วตอนนี้คือคิดถึงมากจริงๆตอนที่แบบสัมผัสได้เลยเมื่อวานเมื่อวานเรามีงานร่วมกันแล้วผมต้อง ผมต้องไปที่ระยอง ก็คือไปเจอจิมมี่ถ่ายไปถ่ายงานกันเสร็จปุ๊บแล้วก็แบบไปนั่งชิลริมทะเลอะไรเงี้ย
อืม
สัมผัสได้เลยว่าแบบเออคิดถึงจริงๆอ่ะเหมือนกับได้นานมากไม่ได้เจอแล้วตั้งแต่ตั้งแต่เกาหลีอะไรเงี้ยเออ
ไม่ได้เจอกัน อ๋อ
ใช่แล้วแบบกลับไปก็ตอนที่ตอนเย็นตอนนั้นเราก็คุยกันอะไรกันเยอะเลยแบบว่า
อืม
ผมมีงานต้องไปทำเดี่ยวใช่ไหมผมก็แบบรู้สึกเออพอมันไม่ได้ทำงานนานๆอย่างเงี้ยแล้วแบบได้ไปทำเดี่ยวปุ๊บแล้วมันรู้สึกแบบไม่มั่นใจเลย
อืม มันเหงาเหงาเนาะ
มันเหงาๆมันแบบเออมันคิดถึงอ่ะแบบรีบกลับมาเถอะผมคิดถึงมากจริง
อืม อืมอืม อ่ะหนุ่มระยองคอสเพลย์เป็นหนุ่มสุพรรณอ่ะฝากอะไรถึงพี่ชายคุณหน่อยดิ คุณจิมมี่
ฝากฝากฝากอะไรถึงพี่ชายสุดหัวแก้วหัวแหวนใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่โอเคโอเคโอเค
เอาจริงคือเมื่อวานรู้สึกเหมือนกันเลยนะที่แบบประมาณเดือนเกือบโอ้ยเดือนครึ่งได้อะที่เราไม่ได้เจอกันมาหลังจากที่ว่าวันที่เราอยู่บนรถตู้แล้วเราก็มาส่งผมที่คอนโดแล้วผมก็โบกมือ bye bye พี่ทอมอะ หลังจากวันนั้นก็คือไม่ได้เจอพี่ทอมอีกเพิ่งมาเจอเมื่อวานเป็นวันแรกอย่างเงี้ยฮะโอ้โหเรารู้สึกแบบ
อ่า
คิดถึงเหมือนกันแต่ว่า คือตอนเนี้ย รู้สึกว่า ถ้าเกิดจริงๆอะอยากขึ้นไปกรุงเทพอยากทำงานใจจะขาด อยากทำงานมากๆอะอยากออกกองอยากทำทุกอย่างเลยอะ
อืม
อ่า
แต่คือเรากลัวที่ว่าเราจะต้องไปอยู่โรงพยาบาลสนามครับตอนเนี้ยกลัวว่าจะต้องไปนอนแยกอยู่โรงพยาบาลสนาม แค่นั้นเอง กลัวมาก
แกมันร้ายว่ะอีกเนี่ย
เพราะเรา คือ คือเราเข้าใจเข้าใจการที่แบบ
เออ
โอเคงั้นเดี๋ยวไประยองเองแล้วกัน
กักตัว เราเราเราเข้าใจพี่ก็ต้องเข้าใจใช่ไหม
เนี่ยไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันยกหมดทั้งห้องเลยไปเที่ยวบ้านแกที่ระยองเลย
ครับ
กักตัวด้วยกันให้หมดเลยนะจะได้ไม่เหงา นะก็เรียกว่าเป็นความในใจนะ
นั่นแหละเดี๋ยวเดี๋ยวไว้
อะไรนะลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวไว้เดี๋ยวไว้ว่าสถานการณ์มันดีขึ้นเนี่ยเดี๋ยวเราได้เจอกันแน่นอนภาวนา
ครับ
ภาวนาให้มันดีขึ้นนะครับผมเราทุกคนแน่นอนทุกคนก็ต้องอยากให้มันดีขึ้น
โอ๊ย ที่ที่ที่บอกนะ ว่า ถ้าเกิดสถานการณ์มันดีขึ้นอ่ะเราต้องมาเจอกันแบบจริงๆสักหนึ่งแมตช์นะจิมมี่นะลูกนะ อยากเจออยากเจอ
ใช่ไหมฮะ ครับผม
ใช่ ฉันเคยเจอเธอที่เกษตรแฟร์นานมากแล้วฉันก็ไม่ได้เจอเธออีกเลย
ไว้เจอกันแน่นอน โอ้โห โอ้โหมันมันกี่ปีนะพี่สามปีได้เนาะ สามปีอ่ะ
เละ จริง
เออมีสามปีอ่ะ
นะครับเออสามปีอ่ะสุดท้ายจิมมี่ฝากถึงแฟนๆให้ติดตามซีรีส์เรื่องนี้หน่อยลูก
อ๋อครับผมก็ขอบคุณที่ติดตาม ซีรีส์เรื่องนี้นะครับเป็นมินิซีรีส์ Close Friend โคตรแฟนนะครับผมก็เป็นการรวมตัวกันนะครับผมทั้งนิยาย ทั้งเรื่องซีรีส์ทั้งเรื่อง เพลงทั้งอะไรคือมาจัดเต็มแน่นอนเหมือนรวมทีมอเวนเจอร์มันรวมกันอยู่ตรงนี้นะครับผมเพลงก็ดีมากๆนะครับผมจากศิลปินมากมายจากค่าย Box Music นะครับผมก็ขอบคุณที่ติดตามณที่นี้ด้วยนะครับผม
อ่า อ่ะสามหนุ่มฝากอะไรถึงแฟนๆเดี๋ยวดูอ่ะพี่ทอมก่อนลูกไป
ก็ฝากแฟนๆติดตามกันด้วยนะครับ จริงๆ พวกเราแบบตั้งใจทำมันมากนะสำหรับมินิซีรีส์ครั้งนี้นะครับผมก็ถ้าชอบ
อืม
ถ้าชอบแบบว่าเพลงของของพวกเรานะครับ ก็แบบว่าอย่าลืมแชร์แล้วก็ส่งต่อให้เพื่อนๆกันนะครับ
อ่า
ฝากให้ดาวบนฟ้า โปรดช่วยฉันหน่อยนะ ฝากถามว่าตอนนี้เธอเป็นอย่างไร คิดถึงกันบ้างไหม ส่วนฉันทำอะไร ไม่ได้เลย ทำได้แค่ฝากให้ดาว ไปบอกเธอ
หนึ่งสองสาม
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ช้าง
สองสามสาม อะไรวะหมี
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอาเสียงไม่ได้
เออลง
โอเคอ่ะทายลงมานะฮะต้องใบ้ไหมอ่ะ
ตัวตุ่น
โอ้น่าผมผมน่าจะใบ้ไม่ถูกนะ
เป็นเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมของพี่ทอมก็คือว่า ทำท่าส่งไปหาคนระยองด้วยความคิดถึงเออ เฮ้ยเราจับคู่เลยได้ไหมอย่างนี้เลยได้ไหม ไป โอเคหนึ่งสองสามค้างไว้ ค้างไว้ก่อนค้างไว้ก่อนแคปแคปแคปเอออ่ะขออีกหนึ่งท่าหนึ่งสองสาม เออแคปแคปค้างไว้ลูก อ่ะถ้าถ้าให้เป็นถ้าเป็นอิงตาม character ทำได้ไหมเนี่ยสองคนเนี้ย
อีกตาม
แบบเป็นเป็น
character
character
frame แบบนี้ทำได้ไหม สามารถไหม
โอ้โหเดี๋ยวก่อนนะ
สามารถอยู่แล้ว
สามารถอยู่แล้วสามารถอยู่แล้ว
สามารถอยู่แล้ว professional
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ฮะ
เอาของ เออนี่แหละเรามันจิตวิญญาณนักแสดงว่ะ
โห ได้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 
เออ
ผมทำไงอ่ะ
โอเค โอเคนะถ้าพร้อมแล้วขอหนึ่งท่าท่าเดียวพอหนึ่งสองสาม
ได้ไหมนี่แหละคือไนท์ครับ
ได้
นี่แหละคือไนท์เลยรู้ไหมไนท์คือใคร
ตอนไหนคือหน้าอย่างนี้เลยใช่ไหม
อืม
ไนท์คือจิมมี่นี่แหละครับ
ขออีกรอบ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 โอเคนะจิมมี่นะ
ครับ
หนึ่งสองสาม เออ เอาปรบมือให้เด็กๆหน่อยน่ารักมากนะฮะ
ครับ
ลงทุนมากเลยลูกชาย
ฮัลโหลที่ได้ยินไหมครับที่นั่นที่ไหนใช่ที่รักหรือเปล่า
เอ้ยยังไงวะ
อยากจะให้เราสามารถแบบ เหมือนเราเหมือนเราสามารถไปอยู่กับคนที่เรารักได้เดี๋ยวนั้นเลยอ่ะเพราะเรารู้สึกว่าการการที่เราอยู่ห่างกันระยะทางแบบว่าอยู่ห่างกันกับคนรักเนี่ยมันดูมันดูแบบว่า มันดูเหงาอ่ะมันดูแบบเราเอื้อมไม่ถึงเขาอ่ะมันเลยมันเลยเราทำให้เราต้องแบบว่ามีปัญหาปรึกษาดาวอะครับเหมือนเราต้องแบบฝากให้ดาวบนฟ้า
เอาแล้วพิมพ์ไปเลยครับ
ครับนี่นะฮะกำลังเลือกผู้โชคดีนะครับผมจาก Twitter นะฮะจากแฮชแท็กของเรานะครับผม meb jamsai X Close Friend นะฮะ
ครับผม
ก็ดูดูซิว่าใครแคปรูปหรือว่าแคปวิดีโอของเรามา
นี่
ครับผม
เจอแล้ว
ก็ผู้โชคผู้โชคดีนะครับจะได้สี่ท่านนะครับสี่รางวัลนะครับเดี๋ยวเราเลือกเลยนะฮะ
ไป
นี่ฮะคนแรกครับผม at fluffy
เพลง
เพลงครับผม มามีเหมียวเหมียวของน้องนัทนะฮะ
อ่า
กดไลค์
ครับผม
อ่ากดไลค์ครับกดไลค์อ่าน้องนัทครับเลือก
ต่อไปนัดเลือกแล้วครับตาคุณทอมมี่เลือกครับ
อ่านี่ฮะ อ้าวตามหมดแล้วเหรอ
นี่นี่ก็เนี่ยได้ด้วยกัน
เลือกด้วยกันนะ
เอ่อ นี่แล้วกันอันนี้ก็ขออันหนึ่ง
อ่า
อันนี้นะครับผมอ่า at n
Q
q p x x
P X X
อยากเป็นแมว
อยากเป็นเหมียว
นะฮะอยากเป็นแมว
อยากเป็นเหมียว
ครับผมกดไลค์ด้วย
กดไลค์
เออ
ชอบกดไลค์ชอบกดแชร์
อ่าของผมนะครับเป็น ชึบอันนี้นะ random อ่ะ เฟสเดบิวต์เป็นแฟนอวยมี่ทูพี่เจต
อ่ะแอดแอดข้างหลัง
ยิส อ๋อ แอดการกิจเก้าศูนย์สองหนึ่งนะครับเนี่ยฮะ
ครับด้วย
นี่
ฮะ
นะครับ
มาคนสุดท้ายแล้ว
โอเคฮะคนสุดท้ายมา
ที่จะได้รูปโพลารอยด์ของเรานะครับ
ครับ
อ่ะ ปึ๊บปึ๊บล่าสุดไปเลยปึ๊บ นี่ฮะ
นี่เลย
ทอมมี่สเตชันฮะ
อ่าครับ
ครับ
ทอมมี่สเตชันนะครับผม
โอ้โห ครับนี่นะฮะทอมมี่สเตชันฮะ
นี่ฮะ
ยินดีด้วยนะครับกับผู้โชคดีทั้งสี่ท่านนะครับผม
รูปโพลารอยด์แถมเสียงด้วย
ครับ
เย่